โอ้ กระจายกันออกเลยค่ะ ตั้งหน้ามาเลยค่ะ เป็นแถว โอ้ โห นู่นนะคะ ปาด โอ้ ปาดปาดปาด มาเดินดีค่ะ มาเดินชม มาเดินชมค่ะ มาเดินชมปลาใหญ่ โอ้ ใหญ่มาก เยอะมากค่ะ โอ้ ค่ะ ทางโน้นเลยค่ะ โน่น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  ลึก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  นู่น นู่น อือหือ ตามฝั่งนี้ก็จะมีปลาเล็กด้วย พวกนี้เขาจะออกกินกุ้งกินซิวเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มค่ะ เยอะมากค่ะ โอ้ โอ้โห จับกลุ่มกันค่ะ โอ้ <laughs> ปลาเล็กโดดหนี ไปอยู่ลึกๆก็ถนัดไล่ปลาเล็กเนี่ย โอ้โห ตัวขึ้นตัวลง ขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆค่ะ นู่นเลย นู่นนู่น เนี่ยตามฝั่งก็จะมีปลาเล็ก เป็นแถว ไปนู่นเลยค่ะปลาเล็กจะเป็นแถว โอ้เสียงปลาดิ้นทางโน้น งามมากเลยค่ะ น้ำใสมองเห็นชัดเลยหนุน โอ้ ไปเลยค่ะนุ่น ปลาใหญ่ <laughs> ลงไปกลางบึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาที่ริมฝั่ง ริมฝั่งก็จะประมาณว่าปลาเล็ก ปลาเล็กค่ะ ตามฝั่ง วันนี้เสียงกาเงียบ เอาพูดถึงร้องแล้ว จะเดินไปทางไหนอีก โอ้โหกลุ่มนั้นนะคะโอ้เห็นไหม นั่น เขาเข้ากลุ่มกันแบบนั้นน่ะ เขาจะกินกุ้งกินซิว เนี่ยถ้าแบบนี้เนี่ย เขาจะไปด้วยกันเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่ม เนี่ย เห็นแต่หนวดนะ นู่นอยู่ลึกๆก็มีค่ะนน พูน <laughs> เยอะมากเลย โอ้โห เดี๋ยวนี่แหละ <laughs> โอ้ โซนนี้เนี่ยคุณยาย เดินยังไม่ถึงเพิ่งเดินมาค่ะโซนนี้ จะเดินไปอีก จะเดินไปอีกค่ะ ไปค่ะเดินไปอีก นี่เป็น ซากปลาซากนกถ้าเดินตามฝั่ง นี่ ไหนล่ะปลา กากินเรียบ กากินเรียบร้อยค่ะ ไม่เหลือ ไปค่ะ ไปอีก ตามฝั่งก็น่าดูน่าชมเหมือนกันค่ะ ตกใจคุณยายเดิน โอ้ โอ้ยปลาใหญ่มาเจอปลาเล็ก ทางนี้ค่ะ ทั้งกุ้งทั้งซิว โอ้ โอ้โห ไปแล้วค่ะ ตั้งหน้าเลย นู่นกุ้งซิวปลาเล็กกระจายออกเลยค่ะนู่น กระโดดขึ้นเหนือน้ำ กุ้งซิว ดูค่ะดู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  ยาวมานี่เลยค่ะ ยาวไปทางโน้นเลยค่ะ ปลาเล็ก โอ้โห ปลาใหญ่มาก ปลาใหญ่ปะทะปลาเล็ก ถ้าปลาใหญ่ขึ้นฝั่งมาไล่ปลาเล็ก ก็จะกระโดดหนีกันเป็นแถวค่ะ อ่ะสายกล้อง นู่น ว่างเลยค่ะ นู่น ออกกินปลากินกุ้ง ทางนี้ หันกล้องมาทางนี้ดูจะเป็นยังไงเนาะ คุณยายก็เคยไปแต่ทางนี้ นู่นเห็นแต่เงาอู้ ไล่กันเป็นแถวไปทางนี้ นู่น เขาจะไล่ปลาเล็ก ไปเดินไปค่ะ สีขาวก็มองเห็น นู่นนะคะเป็นแถวมานู่น นู่น นู่น อ่ะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้านกมาเสียงกาก็จะร้องดังขึ้นค่ะ นกมา นกขาว เมื่อกี้เงียบ พอนกขาวมานะ ร้องแล้วค่ะ ไม่กลัวหรอกเลย ปึ๊บ บินข้ามไปนิดเดียว มืด <laughs> โอ้ เป็นไงปลาเล็ก เจอปลาใหญ่ขึ้นมาไล่ค่ะ น่ะ นก <laughs> นกบินเขาก็ แตกกลุ่ม เริ่มร้องแล้ว กาดำ โอ้ ตามตัวนี้ <laughs> ตามตัวนี้ไวมากเลย โอ้ ปลาดิ้น น้ำใสๆค่ะดู ลึกๆลึกๆเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพที่บึงใหญ่ พาชมปลาค่ะ ปลาใหญ่ค่ะ ปลาตัวใหญ่ตัวเล็กขึ้นมาตามฝั่ง เดินมาถึงนี่แล้ว เดินมาเรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพบรรยากาศที่บึงใหญ่ ชมนกชมปลา เหมือนเดิมค่ะ ธรรมชาติที่น่าดูน่าชม อยู่ใกล้เราด้วยค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คุณยายจะตามไปหาทุกท่าน ที่มาเยี่ยมบ้านคุณยายค่ะ นกกำลังจะไปทางไหนนั่น โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกท่าน ขอบคุณที่มารับชมบ้านคุณยาย JR ค่ะ คุณยายกับหลานๆจะตามไปหาทุกท่านค่ะ ไปแล้วไปแล้วค่ะ <laughs> นก ภาพก็มืดมืด